สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชี้เป้านะครับร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ ผมเพิ่งว่าเขาเปิดมาใหม่ๆเลยนะครับอยู่แถวถนนสุขสวัสดิ์นะครับ นะชื่อร้านว่าคิมฮันจองซิกนะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่อาหารเกาหลีนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งเปิดโซนเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ด้วยนะครับราคาหัวละหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวพิกัดอยู่ตรงไหนยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไงโอเคครับ นี่ครับถึงแล้วครับข้าวแกงบุฟเฟ่ต์หกสิบเก้าบาทนะครับนี่หน้าร้านเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ภายในร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มเยื้องๆกับปั๊มเอสโซนะครับฝั่งโน้นนะฮะอ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ไปอยู่ระหว่างอ่าสุขสวัสดิ์ที่เท่าไหร่นะครับทิ้งไว้ในด้านล่างเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นไง
อันนี้จะเป็นโซนขนมจีนนะคะ อ่า ขนมจีนแล้วก็จะเป็นข้าวซอยนะคะ ขนมจีนแล้วก็ข้าวซอย
เดี๋ยวบอกก่อนว่ามาถึงเนี่ยจะได้ใบอย่างเงี้ย จะเขียนเวลาเข้าเวลาทานอาหารมีทั้งหมดสี่สิบนาทีนะครับอ่า
แล้วก็จะมีเป็นพวกอาหารนะคะ อาหารเยอะเยอะนะคะ อันนี้โซนน้ำดื่มค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นกับข้าวที่ผมตักมานะครับ เยอะเยอะอยู่นะเยอะมากๆเลย แค่จานแรกก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ อ่าอะไรวะข้าวซอยนะฮะ คุ้มอ่ะคุ้มมากๆเลย ตอนนี้หมดไปแล้วชุดแรกนะครับ นุ่นกำลังไปตัก อ่าข้าวซอยมากินเพิ่มนะฮะคุ้มแล้ว หมดแล้วจานแรก จานนี้ก็ไม่ใช่จานแรกนะเบิ้ลไปสองรอบแล้วด้วย คุ้มมากคุ้มมากแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วครับ อ่าข้าวซอยข้าวซอยมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นบาร์อาหารนะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเลยนะคะ ก็จะเป็น เป็นข้าวแกงบ้านๆนะคะ อาหารเยอะ มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ ค่ะ เราพาไปดูบาร์ตรงนู้นเป็นพวกต้มพวก แกงนะคะ จะเป็นต้มจืดสาหร่าย อันนี้ต้มหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะคะ อันนี้ต้มจืด จับฉ่าย อันนี้จะเป็นจะเป็นอาหารเกาหลีแต่ไม่ไม่รู้จักนะคะ พะโล้ ต้มยำนะคะ ต้มมะระ แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็จะเป็นบาร์ของข้าวซอยนะคะ นี่ ข้าวซอยก็จะมีข้าวซอยหมู ข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ เครื่องปรุงตักได้ มีน้ำพริกกะปิด้วย
คุ้มมาก โคตรคุ้มเลย จุกเลยอะ
อืม